นะคะ อันนี้ของอาจารย์เซอร์จิโอนะคะ พูดถึงเรื่องของการแทรกแซง ของพระเจ้าที่เหนือกว่าวิธีการของมนุษย์ คุณบางคนอาจจะคิดว่าคริสตจักรของผมเพิ่มขึ้นเท่าตัว โดยที่ไม่ต้องมีการบัพติศมาด้วยไฟ แต่คุณนึกภาพออกไหม อะไรจะเกิดขึ้นกับคริสตจักรที่กำลังเติบโตของคุณ หากคริสตจักรได้รับบัพติศมาด้วยไฟ เพื่อนของผมโปรดอย่าขายสิทธิบุตรหัวปีฝ่ายวิญญาณ แลกกับถั่วแดงถ้วยเดียว อย่าแลกไฟ ของพระเจ้า อย่าแลกไฟขององค์พระวิญญาณกับการเติบโตที่ดีและสม่ำเสมอ จงแสวงหาทั้งสองอย่าง แต่โปรดรู้ไว้ด้วยว่าการบัพติศมาด้วยไฟที่แท้จริง จะทำให้เกิดการเพิ่มพูนที่แท้จริงค่ะ จงให้ความสำคัญกับการแสวงหาการสถิตอยู่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การเพิ่มพูนคริสตจักรที่ปกติเกิดขึ้น เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐแก่คนใกล้ชิด มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม และถูกต้องตามพระคัมภีร์ สอดคล้องกับพระบัญญัติของพระเจ้า และเราควรจะทำต่อไปด้วยนะคะ แต่มีการเพิ่มพูนที่อัศจรรย์ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์และไฟลงมาเหนือประเทศหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่วิธีการ แต่มันเป็นการเคลื่อนค่ะ มันเป็นการเคลื่อนไหว มันเป็น movement คนใกล้บ้านคุณ จะเริ่มพูดว่า คุณเห็นไหมว่า พระเจ้าทำอะไรกับ christian พวกนั้น มันจะเป็นที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าจะมีคนสังเกตเห็นเลยว่า คุณเห็นไหม ว่ามันเกิดการเคลื่อนไหวอะไรกับ christian กลุ่มนั้น อย่าล้มเลิกความหวังในความฝันฝ่ายวิญญาณของคุณ พวกเรากี่คนที่ใฝ่ฝันมาหลายปี ถึงวันหนึ่งที่การเคลื่อนไหวของพระเจ้าจะยิ่งใหญ่และอลังการ จนคุณจะต้องยืนตาค้างอย่างอัศจรรย์ใจในพระราชกิจอันเหลือเชื่อของพระองค์ มันไม่สำคัญว่าอุปสรรคหรือความล้มเหลวที่คุณพบในอดีตมันคืออะไร มันไม่สำคัญว่าคุณจะขี้อายหรือขี้กลัว หรือคุณอาจจะเคยล้มเหลวมาก่อนในอดีต คุณต้องไปยังแหล่งกำเนิด แล้วก็รับไฟ แล้วก็สิทธิอำนาจนี้ ถ้าคุณไปรับไฟ คุณจะต้องทำเหมือนกับยาโคบ ที่จับเท้าทูตของพระเจ้าไว้ให้แน่น แล้วก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ยอมให้ท่านไป นอกจากท่านจะอวยพรแก่ข้าพเจ้าก่อน ปฐมกาลบทที่สามสิบสองข้อยี่สิบหก คุณจะต้องบอกกับพระเจ้าว่า ข้าพระองค์เหนื่อย จากการทำงานด้วยกำลังของตัวเอง ข้าพระองค์ต้องการกำลังของพระวิญญาณ ข้าพระองค์ต้องการดำเนินไปในพระวิญญาณ เต็มไปด้วยพระวิญญาณและไฟ และมีน้ำใจอย่างพระเยซูคริสต์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเปลี่ยนการรับใช้ของข้าพระองค์ แล้วพระองค์ จะทรงกระทำสิ่งนี้ค่ะ พี่น้องคะ จงไปสุดโต่งในเรื่องความบริสุทธิ์ เรื่องความบริสุทธิ์สำหรับคริสตจักรหน่วยไฟไม่ใช่เรื่องสุดโต่งเลยนะคะ แต่จงไปให้สุดโต่งในเรื่องนี้ คุณบางคน อาจจะไม่ต้องต่อสู้กับการทดลองเรื่องเพศ แต่พวกเราที่เป็นมนุษย์ เหลือเกินนะคะคงต้องระวังมาก บ่อยครั้งหลังจากการพบปะการประชุมที่ยาวและเยี่ยมยอด ก่อนจะถึงโรงแรม ข้าพเจ้าเองก็หมดแรงแล้ว ร่างกายของข้าพเจ้านั้นหมดแรงแล้วก็อ่อนแอ ข้าพเจ้ารู้ว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่นักสู้ที่ดีนัก เมื่อข้าพเจ้าเหนื่อย พวกคุณหลายคนรู้จักสภาพนี้ เราเป็นมนุษย์ ขณะที่อยู่ในโลกนี้เราอ่อนแอ แล้วกำลังของเราก็มีความจำกัด เพราะความอ่อนแอของมนุษย์นี้ พระเจ้าทรงช่วยข้าพเจ้าให้ฝึกนิสัยนี้ ซึ่งเป็นพรแก่ข้าพเจ้ามาก ไม่ว่าข้าพเจ้าจะอยู่ที่ไหนในโลก สิ่งแรกที่ข้าพเจ้าทำก็คือ เมื่อเข้าไปถึงโรงแรมก็คือทิ้งกระเป๋า ปิดประตู คุกเข่าลง แล้วขอพระเจ้าทรงครอบครองห้องนั้น ข้าพเจ้าอธิษฐานขอการยกโทษ สำหรับการล่วงประเวณี การผิดผัวผิดเมีย การผิดศีลธรรมทางเพศก่อนการสมรส หรือภาพโป๊ใดๆ ซึ่งเคยเกิดขึ้นในห้องนั้น แล้วข้าพเจ้าก็ยืนขึ้น แล้วก็สั่งให้วิญญาณชั่ว ซึ่งมีสิทธิ์ ที่จะอยู่ในห้องนั้นออกไป และห้องนั้นก็กลายมาเป็นนิเวศของพระเจ้าขณะที่ข้าพเจ้าอยู่ ข้าพเจ้าจะเอาผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ หรือบางทีก็เอาผ้าคลุมที่ทีวีซะ และเนื่องจากข้าพเจ้ามักจะพกพระคัมภีร์สองเล่ม เล่มหนึ่งเป็นภาษาสเปน และอีกเล่มหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ ข้าพเจ้าจะเปิดเล่มหนึ่ง แล้วก็วางมันบนทีวี ซึ่งกลายเป็นที่เตรียมคำเทศน์ของข้าพเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า จงหลีกเลี่ยงเสียจากการล่วงประเวณี หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบแปด นี่เป็นหนึ่งวิธีหนึ่ง คือ ไม่ดูทีวีช่วงที่ข้าพเจ้าอยู่ในการสัมมนา เมื่อข้าพเจ้าเอาผ้าเช็ดตัวคลุมทีวีในห้องของโรงแรม ข้าพเจ้ารู้สึกดีขึ้น ข้าพเจ้าคิดว่า นั่นคือสงครามที่ข้าพเจ้าต้องต่อสู้ น้อยลงไปอย่าง คุณบางคนอาจจะถามว่า แล้วทำไมคุณต้องทำอย่างนั้น ทีวีหรือคอมพิวเตอร์มันผิดตรงไหนหรอ ข้าพเจ้าได้ไม่ได้พูดเลยว่ามันไม่ดี แต่การผิดศีลธรรมต่างหากที่มันไม่ดี และในสื่อโซเชียล มันก็มีเรื่องของการผิดศีลธรรมมากมาย เมื่อหมดแรง ข้าพเจ้าไม่ไว้ใจตัวเองมากนัก แต่วางใจในพระเจ้าต่างหาก และพระเจ้าทรงบอกให้ข้าพเจ้าหนีจากราคะตัณหาของคนหนุ่ม เราสามารถพิจารณาได้นะคะ ในสองทิโมธีบทที่สองข้อยี่สิบสอง ดังนั้น ข้าพเจ้าอยู่ห่างไกลจากโซเชียล เมื่อข้าพเจ้าอยู่คนเดียว จงต่อสู้กับการผิดศีลธรรมด้วยสุดกำลังของคุณ และพระเจ้าจะทรงทำส่วนที่เหลือ จงชำระทุกสิ่งที่ชั่วร้ายในบ้านของคุณ พระเจ้าทรงบอกให้เราไปสุดโต่งในเรื่องนี้ เพื่อเราจะไม่ทำบาป คุณบางคน อาจจะมีปัญหามากในการควบคุมสถานีต่างๆเกี่ยวกับโซเชียลของคุณ คุณอาจจะมีพระพร ที่มีรายการทีวีที่ดีหลายช่อง แต่เมื่อคุณอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว คุณควบคุมสิ่งที่คุณดูไม่ได้ คุณบอกตัวเองว่า ผมจะไม่ดูสิ่งนี้อีก แต่เมื่อคุณอยู่คนเดียว คุณก็ดูมัน แล้วคุณก็รู้สึกผิดบาปมาก สกปรกมาก ข้าพเจ้ากำลังพูดถึงรายการที่ชั่วร้าย ไม่ใช่รายการที่ดีๆ ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อยี่สิบเก้า ซึ่งข้าพเจ้าเขียนใหม่ด้วยคำพูดของข้าพเจ้าเอง ถ้า โซเชียลมีเดีย ทำให้คุณต้องทำบาป ก็จง ถอดปลั๊กมันซะ และยกเลิกบริการนั้นซะ การไปสวรรค์ โดยที่ไม่มีโซเชียลมีเดีย มันก็ดีกว่าตกนรกพร้อมกับความบันเทิงทั้งหลาย จงสร้างนิสัยใหม่ที่บริสุทธิ์ เราจะต้องเปลี่ยนนิสัย ผู้เชี่ยวชาญบางคนกล่าวว่า คนเราจะต้องใช้เวลา สิบหก วันในการเปลี่ยนนิสัย คุณบางคนต้องทุ่มเทเวลา สิบหก วัน ควบคุมตัวอย่างเคร่งครัดกว่าเนื้อหนังของคุณจะยอมรับ คุณต้องมอบสิ่งนั้นไว้ในฤทธิ์เดชของพระองค์ คุณต้องปฏิบัติตามความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ และตั้งใจจริง จนกว่าความคิดของเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลง ถุงหนังน้ำองุ่นเก่ายังอยู่ แต่เมื่อเราได้รับการเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่ ถุงหนังน้ำองุ่นใหม่จะมา แล้วเหล้าองุ่นใหม่จะถูกเทเข้าไปในถุงหนังน้ำองุ่นใหม่ โยบ สามสิบเอ็ด ข้อหนึ่งกล่าวว่า ข้าได้กระทำพันธสัญญากับนัยน์ตาของข้า แล้วข้าจะมองหญิงพรหมจรรย์ได้อย่างไร ถ้าบุคคลนั้นอายุน้อยกว่าคุณมาก จงถือว่าเธอเป็นเหมือนน้องสาวลูกสาว และอธิษฐานเผื่อเธอเหมือนกับ เป็นพ่อ ถ้าเธอไม่ได้เป็น christian จงอธิษฐานเพื่อความรอดของเธอ แต่ถ้าเธอเป็นหญิงวัยเดียวกันกับคุณ จงปฏิบัติกับเธอเหมือนกับพี่สาวหรือน้องสาวด้วยความบริสุทธิ์อย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณคิดว่าคุณทำเช่นนี้เองโดยปราศจากความช่วยเหลือไม่ได้ จงหาเพื่อนที่คุณต้องรายงานตัวด้วย เพื่อเขาจะอธิษฐานเผื่อและสนับสนุนคุณ ตามที่ข้าพเจ้าได้กล่าวก่อนหน้านี้ ไม่มีใคร จะซื้อขวดน้ำที่เขียนว่า น้ำพุจากภูเขา เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำท่อ สองเปอร์เซ็นต์ คุณคงไม่คิดว่า โอ้ นี่มันยอดเยี่ยม มันเกือบจะบริสุทธิ์นะ ผมคิดว่าผมจะดื่มมัน พระเจ้าทรงต้องการ และเรียกร้อง ความบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเราค่ะ จงหนีจากการผิดศีลธรรม เมื่อคุณหนีจากบางสิ่ง หรือบางคน คุณอาจจะดูไม่ค่อยสว่าง หรือไม่ค่อยสง่างามนัก วันหนึ่งขณะที่รอที่สนามบิน หญิงสาวเดินยิ้มมาหาเพื่อคุยกับข้าพเจ้า เขาจะตั้งใจว่าจะเป็นพยานกับเธอ แต่ก็มีบางสิ่ง ที่ต่างออกไปเกิดขึ้น เมื่อเธอคนนั้นกำลังเดินเข้ามา พระวิญญาณบริสุทธิ์เริ่มเตือนในใจข้าพเจ้าว่า เราไม่ได้ส่งผู้หญิงคนนี้มาหาเจ้านะ ความเกรงกลัวพระเจ้ามาเหนือข้าพเจ้า คำว่า หวาดกลัวน่าจะถูกต้องกว่า และข้าพเจ้าคิดว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ไม่ต้องการเป็นผู้บาดเจ็บอีกคนหนึ่งในแผ่นดินของพระองค์ ดังนั้นเมื่อเธอคนนั้นเข้ามาห่างเพียงไม่กี่ฟุต ข้าพเจ้าหันหลัง แล้วก็วิ่งไปในทางตรงกันข้าม เธอคงคิดว่าเจ้าหมอนี่ผิดปกติ ข้าพเจ้าไม่สนใจว่าผู้หญิงคนนั้นจะคิดอะไร แต่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าข้าพเจ้าต้องหนีจากสิ่งที่อาจจะนำไปถึงสถานการณ์ที่ทำบาปได้ ในปฐมกาลบทที่สิบเก้าข้อสิบเจ็ด อิสยาห์สี่สิบแปดข้อยี่สิบ เยเรมีย์ห้าสิบเอ็ดข้อหกถึงหนึ่ง หนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบแปด หนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบเอ็ด สองทิโมธีบทที่สองข้อยี่สิบสอง พี่น้องคะ จงหนี จากการผิดศีลธรรม เหมือนอย่างโยเซฟ โยเซฟได้ตั้งใจที่จะไม่ล่วงประเวณีด้วยกับภรรยาของโปติฟาร์ แล้วเธอก็ได้กล่าวหาเขาอย่างผิดๆ และในที่สุดเขาก็ต้องตกงาน ในปฐมกาลบทที่สามสิบเก้า คุณบางคน อาจจะเผชิญสิ่งนี้นะคะ อาจจะตกงานเพราะเดินไปกับพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อ คุณอาจจะต้องสูญเสียความร่ำรวยฝ่ายโลก เมื่อคุณปฏิเสธที่จะโกหก หรือยินยอมทำความชั่วใดๆ แต่อย่ากังวลเลย พระเจ้าจะทรงชดใช้ให้กับคุณ เพราะว่าพระองค์นั้นทรงสัตย์ซื่อ คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณสามารถเป็นคนโสดที่บริสุทธิ์ด้วย พระเจ้าจะทรงให้คุณมีกำลัง พระเจ้าจะให้กำลังแก่คุณ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือคุณนั้น คุณจะแข็งแรงมากๆ และรู้ว่าผมอ่อนแอ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเข้มแข็ง ในผม การแต่งงาน มันไม่ได้แก้ไขปัญหาราคะ พระโลหิตของพระเยซูเท่านั้นที่แก้ได้ เพียงแค่คุณ ต้องการหัวใจที่โน้มเอียงไปสู่ความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยการช่วยเหลือจากพระวิญญาณนะคะ